สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับผม วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 72 พี่น้องนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ท่ามกลางสายฝนพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมนะครับ ยังไม่หยุดนะครับผม นี่ครับ มีคอยมีแฮงท่านผู้ชมนะครับ ฝนตกนะครับ แฮงแน่ เบาแน่ท่านผู้ชม บรรยากาศฝนก็ยังตกอยู่ท่านผู้ชม พา FC ออกเดินทางทุกวันนะครับ สาธุบุญเด้อนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่านำน้ำมาจำนวน 40 แพ็คท่านผู้ชมนะครับ FC แม่หมู FC บ่าวเฒ่า รวมด้วยบ่าวเฒ่ากับแม่หมูท่านผู้ชม นำน้ำมาถวายปู่ 72 นะครับท่านผู้ชม สาธุบุญ บุญกุศลหนุนนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำนะครับ จะยกน้ำได้บ่พี่น้อง ฝนคือตกบ่เซาแท้ล่ะ นี่ครับ บ่าวเฒ่ากับกังฮ่มอยู่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะยกน้ำลงไปนี่แหละครับ ไปหน้าศาลานี่แหละท่านผู้ชมนะครับ อู้ย ฝนตกคักพี่น้องนะครับ ฝนตกคัก นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ปู่ให้ต่องวดมาแล้วพี่น้องนะครับ ชุดล่างนะครับ ปู่ให้มาแล้วชุดล่าง มื้อนี้ก็จะให้ปู่เน้นย้ำให้นำ แล้วก็มาฟังนำกันนะครับ ว่าปู่จะเน้นย้ำให้ชุดใดนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศฝนตกนะครับ อู้ เอานะครับ เดี๋ยวยกน้ำก่อนท่านผู้ชมนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับผม สาธุบุญเด้อพี่น้องนะ นะครับผม ยกน้ำท่ามกลางสายฝนพี่น้อง หลวงพี่เพิ่นก็มาซอยยกนะครับ ปู่ก็ซอยยกพี่น้อง เอานะครับ ถวายปู่นำกันเด้อบาดนี้พี่น้อง
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุบุญนะครับ
ขออนุโมทนานำ FC ทุกคนเด้อ
สาธุนะครับผม เอาพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้ร่ำให้รวยครับ เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำ ฝนกะซ่าพอดีพี่น้องนะครับ ยกน้ำพอดี ฝนก็เป็นใจอยู่นะครับ หลวงพี่เพิ่นก็มาซอยยก เอาไปชมไปฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร เจริญพร
ท่ามกลางสายฝนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ ตรงนี้
วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางคือเก่าพี่น้องนะครับ ฝนตกแดดออกก็ออกเดินทางคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ได้นำน้ำนะครับ จำนวน 40 แพ็คนะครับท่านผู้ชม มาถวายปู่นะครับ 72 นะครับ สาธุบุญกับ FC นะครับ แม่หมู FC บ่าวเฒ่า แล้วก็แม่หมูกับบ่าวเฒ่านะครับ ที่ได้ร่วมถวายน้ำนะครับผม ให้ครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ กิจการเจริญรุ่งเรืองเนาะปู่เนาะ
งาน
เงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำด้วยพี่น้องเด้อ เอานะครับ มาแล้วก็จะพา FC มาชมมาฟังนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568
โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ โค้งสุดท้ายแล้วล่ะปู่
เก่ง
ปู่ให้ต่องวดแล้ว แต่ว่าปู่ให้เป็นชุดล่าง
เขียนไปแล้ว บนเลย
มื้อนี้ชุดบนก็ได้แล้ว
แต่ว่า โอ้ มันเราจะคัดให้จักบนคู่ล่างคู่
ครับ
แต่ว่าล่างมันแล้วล่างนะ ชุดล่างมัน
ชุดล่างมั่นใจแล้ว
แม่น ตามบนก็อย่าเป่าอันนั้นก็ได้
ครับ
ลงไปสิ
พี่น้อง
คู่นะ
นะครับ ย่ามเขาพี่น้องกับเขาติดต่อเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปู่ 72 ท่านผู้ชม งวดบ่เข้าก็มีนะครับ คืองวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ชุด 3 ตัวปู่ให้ 206 บ่ได้ตัด 2 ตัวซื่อๆ พี่น้อง บ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้านะครับ ย่ามเข้าเฮาก็ว่าเข้านะครับ ปู่ก็อยากให้ถูกซุงวดพุ้นล่ะเนาะปู่เนาะ เอา อันนี้ชุดบนแม่นบ่ปู่
งานชุดบน
ครับ
ชุดบนก็ไว้นั่นดอก ถ้าให้เล่นชุดล่างนี่
ให้เน้นชุดล่าง
นี่สองตัวนี่
ครับ
เล่นแล้ว
โอ้ 83 กับ 81 นี่บ่ปู่
แม่น
เน้นคักๆ นี่
แม่น เล่นแค่สองตัวนี่แหละ
ถ้าบ่มักไอ้ตัวที่ปู่จับให้หามาใส่ 7 กับ 8 บ่ปู่ 8 กับ 7 เด่นบ่
เดี๋ยวนี้จับใส่แล้วนี่
ครับ
<laughs> บ่ต้องจับตัวอื่น
บ่ต้องเอาตัวอื่น
แม่นเอาแค่หัวคู่นี่ <laughs> เนี่ยคือเน้นให้แล้วสองตัวนี่
เอา 1 2 3 มาใส่ 7 กับ 8 เลย
แม่น แต่เนี่ย 7 กับ 8 เนี่ยมันเป็นล่าง
7 กับ 8 มาล่าง
มาล่าง
โอ้
แม่นมาบนก็ต้องมาล่างตัวหนึ่ง
ครับ
สองตัวนี่ มันเป็นบนล่างละ แต่ว่าล่างมันมีแล้ว
ครับ ครับปู่
แต่บนไปมาตั้งแต่ก็คือสองมาหันวะ สองไปบนไปล่างได้
ครับ
อันนี้คือกันนี่ ไปบนไปล่างได้
เอาพี่น้องนะครับ ปู่มั่นใจคัก ปู่เน้นให้คักพี่น้อง 7 กับ 8 นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ติดเลขติด 1 2 3 นะครับ ปู่จับให้ก็มี 73 83 71 81 72 82 ที่ปู่ให้ต่องวด อันนี้ปู่ให้ตั้งแต่ต่องวดพี่น้อง เน้นคักๆ สองคู่นะครับ ที่ปู่ฟันธงให้ก็คือ 83 กับ 81 คือว่าสองตัวนี้ 7 กับ 8 ต้องมีมาล่างบ่ปู่
แม่นล่าง เน้นล่าง แล้วก็ 1 2 3 ก็ติดล่างคือกัน
1 2 3 ต้องติดล่าง
แม่น
ครับ
มันไปบนล่างได้ 1 2 3 ตอนนี้เนี่ยล่างมันมี
ครับผม
1 2 3 เนี่ย แต่มาเนี่ยมันบ่ไปใส่เกียร์ไงนี่
แต่ว่าถ้าเน้นคักๆ ปู่เน้น 83 กับ 81
แม่น
หาลอตเตอรี่ไว้เลย
แม่น หาไปเลย
หาลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
เน้นล่าง
นะครับ
บนไปกระทั่งมันตัวนี่เนี่ยล่างมันมีอยู่คนหนึ่ง
ครับ
แค่ส่วนนี้
เอาชุด
แล้วก็เลข 1 2 3 ก็เด่นบนล่าง
ครับ
เด่นล่างบนพร้อมเด้
เด่นบนพร้อม
แม่นแต่เดี๋ยวนี้ตัวเด่นบนนั่นนะมันมี
ครับ
9กับ6กับ5เด่นบนก็เลยจับใส่1
ครับ อ่า
2 3มันเก่า
ครับ
2เขาเลยตัดออกก็เหลือแต่นี้
เหลือแต่หนึ่งกับสาม
แม่น
คือเด่นบนเนี่ยแต่ว่าปูบริเขียนให้บ่ครับเด่นบน
เด่นบนมันอัน
มีหก
มี6มี 5
มีเก้ามีห้า
แม่น
ครับ
มันก็ยังบ่มันซ้ำลาง
อ่า
ลางนี่แน่คือสองคู่นี่เด่นรถ
ครับ เอาพี่น้องชุดบนทาเล็กเด่นเล็กวิ่งปูวาเด่นเด่นสามตัวมีหกมีเก้ามีห้า
แม่น
ปูจับให้คือ61 91 63 93 51 53
แม่น แม่น
58ตัวเด่นบ่ปูหรือยังคือเขียนตัวสีแดงแต่ปูนี่
มันแดงอยู่มันก็
แต่ว่าเน้นคักๆคือ61กับ91บ่ปู
แม่น
ชุดบน
เพราะมัน18มันกันเฮาเ
ติด อืม
ด่นลางบ่
ครับอืม
ถ้ามาบนก็มันมาหา18ถ้ามันมานะ
สามตัว691 518 ถ้าสามตัวเน้นทั้งสองหางนี่บ่ปู
แม่น แม่น
691 518
ก็เนี่ยนั่น
ครับ
เอาสองคู่นี่ บนนะบ่ต้องเอาหลาย
ครับ อันนี้ชุดบนได้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุดบนนะครับชุดบนนี้เลขเด่นเลขวิ่งถ้าผู้ใดอยากได้เลขเด่นเลขวิ่งปูว่ามันเด่นซ้ำกันถึงหกถึงเก้าถึงห้าพี่น้องชุดบนนี้เลขเด่นเด่นสามตัวปูก็เอามาจับใส่หนึ่งสองสามแต่ว่าชุดบนนี่ปูตัดสองออกเหลือแต่หนึ่งกับสาม
แม่น
นะครับ6191ตัวเน้น6393 5153 58นี่เป็นตัวรองนะครับ58ปูก็ จับออกมาจากชุดนี้518
นี่ตัวนี้
อืม
คือ6 6 5 9
ครับ
เด่นเขาเลยจับเอาหาตัวใส่นะ
ครับ
58 มันก็มีอยู่ในนี้ตัดมา
อื ม ครับปู
8 5
โอ้
ประมาณนี้
แต่ว่าบ่เขียนเด่นใส่แหนบ่ปู
บ่เพราะว่ามันสิหลายเกินมันสิมั่ว
อ่า อ่า มันหลายตัว
ที่แน่ๆคือ <laughs> เน้นสองตัวนี่
เน้นชุดล่าง
แม่นเรียนง่ายๆนี่เอาเรียนง่ายๆนี่บ่ต้องเอาหลาย
เอาพี่น้อง นะถ่าย FC ถามได้อพี่น้องเด้อว่าปูเด่นชุดบนตัวไหนถ้าวิ่งถ้าเด่นชุดบนตัวไหนนะครับปูว่ามันเด่นทั้งหกทั้งเก้าทั้งห้านี่พี่น้องชุดบนนี่นะครับเด่นทั้งหกทั้งเก้าทั้งห้านะครับปูเลยบ่เขียนให้ปูจับคู่ให้เลยนะครับชุดบน6191ตัวเน้น
บ่ เป็นแนวทาง คือ
นะครับ
เล่นตัวเดียวเอา6เลย
หกได้แล้วปู
บนนะ
ครับ
บน เล่น6ตัวเดียว
อืมเด่นมันบ่ปู
แม่นเด่น
โอ้ใส่หัวอีกนะปูนี่ อืม
บ่เป็นหรอวะหัวกัน
หกเด้อพี่น้องเด้อ เด่นหกตัวเดียวให้เน้นหกปูว่าถ้าผู้ใดอยากได้เลขเด่น เด่นหกนะครับเพราะว่า ถ้า
นั่นสิหลายเกิน
ถ้าสามตัวมีหกมีหามีเก้าเลขเด่น
แม่น
ปูให้หกตัวเดียวถ้าเด่นหกเด่นเด่นบน
นี่คือส่วนนี้ที่นั่น คือ6 9 1เอาแต่ตัวเด่นแล้วมาจับใส่กัน
ครับ เอาคือบ่เป็น961ปูถ้าหกถ้าปูเน้น61
ก็นี่เด้61กับ91เนี่ยสองตัวนี่
โอ
มันอวย้ได้
อ่า
เราจับสองตัวพ่อนะ
ครับ
นั่นแหละ
เอาท่านผู้ชมชุด3ตัวหาลอตเตอรี่ไว้691518เอาแต่ว่า ถ้ามา 8118 นี่จะไปบน 18 จะไปบนบ่ปู
ถ้ามาสามตัวถ้ามันมาอันบนอ่ะ เออคือ551 881คือ
คือ 81 851 คืออยู่ในนี่
แม่น
851 518
เนี่ยก็ 158นี่ไปบนมันจะมานำกันสามตัวคือเขากันต้ดไว้
58 โอ ครับ
แต่เนี่ยคือตัวมันเด่นนะคือ81นี่เด่นล่าง
เอา
คือมันนั่นตัวนี้มันไปทั้งบนทั้งล่างนะ
ครับ ท่านผู้ชมนะครับ ปูเน้นปูสรุปให้แล้วนะพี่น้องเนาะ บุญทอดเทียนทอดเทียนวันเที่ยวใดกับปู
บนแล้วอีกเดือนหนึ่งโดนอยู่ <laughs> โดน
เดือนสิงหาคมนะปู
เดือนสิงหาวันที่26นะ
โอ้
โดน
อีกเป็นเดือนท่านผู้ชมนะครับ
แม่นหลังบุญพุ่นละ
บุญประเพณีแถวบ้านเฮาพี่น้องบุญทอดเทียน
แม่น
ช่วงนี้จะเป็นบุญทอดเทียน ทอดเทียนแล้วจังบุญกฐินนะปูเนาะ
แม่นที่รอภาษาพุ่นแหละ
นะครับ แต่ละบ้านก็จะเป็นบุญทอดเทียนช่วงนี้ล่องสารพันยะเนาะ
หากินของหวาน
หากิน
ออมบักหอย
อ้อมหมักหอยแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไร่
แกงหน่อไม้ไล่พี่น้องตำบักหุ่ง
นั่นแหละ
นานี่เป็นนาบุญทอดเทียนเด้อพี่น้องเด้อแต่ละบงแต่ละบ้านนะครับงานบุญทอดเทียน
เริ่มแล้ว
นะครับ มีโอกาสก็จะได้ถ่ายให้ FC เบิ่งพี่น้อง
วันที่ 26 สิงหาบ่ค่ะปู่
เดือนหน้าปูว่าอีกเป็นเดือน
ป้า
อีกเดือนหนึง
ปูเอาละ
อีกเดือนหนึงเนาะค่ะ
อีกเดือนหนึงท่านผู้ชมนะครับ
งาน
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อชุดล่างนะครับเด่นล่าง7กับ8พี่น้องนะครับเลขติด1 2 3ปูว่า1 2 3นี่ติดได้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับแต่ว่าปูว่า7กับ8นี่มาแน่ล่างมาให้เห็น นะครับลัก ปูจับให้ลัก7 7 3 7 1 7 2ลัก8 8 3 8 1 8 2มามือนี่ปูฟันธงให้2คู่8 3กับ8 1มีมาให้เห็นแน่ นะครับผู้ใดมีเลขเด่นเอา1 2 3ไปใส่ นะครับหรือผู้ใดมีเลขติด เอาไปใส่7กับ8เลขเด่นปูนะครับชุดล่าง
ล่างติด7ติด8ไว้
ติด7ติด8เนี่ยนะครับ8 1กับ8 3 2คู่นี้หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะปูเนาะชุดบนนะพี่น้องเด้อนะครับ
งาน
เลขเด่นเลขวิ่งนะครับปูฟันให้6เม็ดเดียวนะครับแต่ว่าถ้า3ตัวเด่น3ตัวมี6มี5มี9เด่นบนมีมาให้เห็น3ตัวนี้แต่ว่ามันหลายตัวปูว่าฟันให้ตัวเดียวคือ6 6บน นะครับปูกระจับ1 2 3มาติดบนแต่ว่าปูตัด2ออกเอา1กับ3มาใส่6 1 9 1เด่น2คู่นี่ว่าปู
แม่น
เน้น2คู่นี้ นะครับ6 3 9 3 5 1 5 3 5 8เป็นตัวรอง58ปูกระตัดมาจากชุดนี้แหละพี่น้อง3ตัว691นะครับเน้นคักๆ691 518นี่ก็ตัวร่องนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้องเพื่อได้รางวัลเลขท้าย3ตัวหรือรางวัลใหญ่นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
สุดๆมัน
ครับเอาสาธุปูกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมสาธุบุญกับ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุขคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับผม ให้โชคให้มัน
เก็บนะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกช่วงนี้มันฝนตก
ฝนตกปู <laughs> เอาพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ